โอ้ย
โอ้ยปลาดุก
โอ้ยพี่พี่
เหลืองอยู่หุยเลยครับ
นี่นี่ให้อีกให้อีกมึงเห็น
พูดหลายตัวนี้
นี่นี่นี่
มองเดียว
พี่พี่ลงมาอีกแล้วอย่าลงไปพุ่นจ้า
ปลาดุกนา
โอ้ย
บาทเดียว
บาทเดียว
สามครับ
สามเลยจ้าสามเลย
ปลาดุก
นี่
นี่นะระวังเขาเพิ่นเด้อ
เรียบร้อย
ดูนะ
สาม
ครับครับของตัวนี้ พูด
นั่น
ทางด้านนอกเสียมนี่ครับแสะเพิ่นจังบ่เว้าเขาหาหัวมันเนาะ
แม่น
นี่ครับ นี่เทคนิคหนึ่ง
ไปเลยบ่บานเนี่ยเอาหัวสอนเพื่อตนอยู่ข้างเสียมไอ้วินนั่น
มันซับหรือวะ
บ่อยู่แล้วไอ้วินเลย นั่นเห็นบ่นั่น
บ่ซับ
ว้ายบ่อยู่
สุย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวนี่งามแฮงครับเบิ่งนะ
คนน่ะจ้ะ
ขนาดติ่งหน่อยๆ
งามเลยค่ะ หน่อยๆเพื่อน